ดูนะฮะ ถ้าอยากเห็นของแท้นะครับผมให้มาดูเอาเองนะ ให้ดูนี่
อันนี้เป็นนรกนะครับนรกแต่ละขุม
ให้ดูด้านบน
ขุมที่หนึ่ง ขุมที่สอง โอนิซูมนรกก่อนนะครับเผื่อ มีคนอยากไป นรกขุมที่หนึ่ง
นี่นะครับไอ้ประเภทคนที่บอกว่าไปนรกแล้วจะได้เจอเพื่อนนะฮะดูเอาไว้นะฮะ เพื่อนเราก็จะต้องอยู่อย่างนี้นะครับไม่คงไม่ได้คุยกันหรอกเนาะ ที่นี่คือมิวเซียมสยามนะครับผม เดี๋ยวผมให้ดู
มาดูนรก
มันไม่เน็ตมันไม่ดีหรอ
ถึงคำสอนของพระเจ้าอย่างเดียว มีพระรัตนตรัยสามส่วนพระพุทธธรรมพระสงฆ์แค่นี้
เดี๋ยวถามสตาฟให้นะฮะ ทำไมคนไม่ขึ้นเลยอ่ะทุกคนเกิดอะไรขึ้นอ่ะ สัญญาณเน็ตไม่ดีหรอ เดี๋ยวลงแล้วขึ้นใหม่นะ ตามอาจารย์ก่อน โอ้ โห โอ้โห โอ้โห เหมือนเลอะเลย ใหญ่มากนะครับใหญ่แบบใหญ่เลย
ให้กล้องไปก่อน ไม่เป็นไร กล้องมันตามไม่ทัน ประยุกต์ได้ดีมาก อันนี้ไลฟ์เหรอ ประยุกต์ศิลปะไทย ทันสมัยได้ดีมาก
เอาล่ะเราอยู่กันที่มิวเซียมสยามนะทุกคนให้ดูบรรยากาศข้างล่าง น่ามาไหมน่ามานะเป็น feel แบบ feel งานวัดนะครับมิวเซียมสยามนะลง MRT สนามชัยทุกคน แล้วเรามาเจอกันที่มิวเซียมสยามนะครับให้ดู นี่ ใหญ่มาก ใหญ่โตมโหฬาร สวัสดีฮะ สวัสดีนะครับ มิวเซียมสยามทุกคนข้างล่างมีงานวัดนะครับส่วนเดี๋ยวตัวมิวเซียมเนี่ยเราขึ้นมาเนาะ เราขึ้นมาที่ชั้น3นะครับ แต่เหมือนเขาจะมีให้ลงทะเบียนนะเดี๋ยวถาม เจ้าหน้าที่ให้เดี๋ยวแวะถามเจ้าหน้าที่ให้นะทุกคน อาจารย์เนี่ยมีบรรยายอยู่ที่มิวเซียมสยามนะครับลง MRT สนามชัยนะอาจารย์มีบรรยายตอน 1 ทุ่มนะครับผมยังมีเวลาอีก20 นาทีที่อาจารย์ก่อน ที่อาจารย์จะขึ้นไลฟ์สดเอ้ยไม่ใช่จะขึ้นบรรยายนะครับ ดูทุกคนแบบว่า FC อาจารย์ ไอ้ยา เดี๋ยวเรา ไป เดินไป อันนี้เป็นเราอยู่กันที่มิวเซียมสยามนะทุกคนเข้ามาดูพิพิธภัณฑ์เขาได้นะ แล้วก็นอกจากมีพิพิธภัณฑ์แล้วเขาก็มีงานวัดอยู่ด้านล่างด้วยนะครับ ทำบุญไปที่ไลน์แอดสาธุนะทุกคน จะติดคำว่าทุกคนไหมเนี่ย ทำบุญไปที่ไลน์แอดสาธุนะครับ ตอนนี้อาจารย์เดินชมงานก่อนที่อาจารย์จะขึ้นบรรยายนะครับมีบรรยายตอน1 ทุ่มถึง2 ทุ่มนะฮะมาเจอกันได้นะครับที่มิวเซียมสยาม1 ทุ่มถึง2 ทุ่มนะครับลง MRT สนามชัยนะ ถ้าอยู่ในกรุงเทพมาได้มากันได้นะครับมาเจอกันนะ แล้วก็ ถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดเดี๋ยวก็ดูไลฟ์เอานะครับอากาศเย็นนะครับอากาศเย็นเลยตอนนี้ มันจะมีงานวัดอยู่นะครับ ตอนนี้อาจารย์เดินที่มิวเซียมเสร็จแล้วนะเดี๋ยวอาจารย์จะไปพักที่ห้องรับตามนั้นนะฮะ เดี๋ยวพี่หมี <laughs> เอาตามนี้แหละไม่ลงแล้วให้นั่งก็อยู่กันแค่นี้พอนะฮะ ฮะอ๋อใช่น่าจะใช่พี่ตรงนี้ไม่มีใครมายุ่งอยู่แล้ว เดี๋ยว พี่เขาก็จะคุยงานกับอาจารย์นะครับตรงนี้
สวัสดีครับ พอดี ก็เดี๋ยวจะเสวนากันงานที่เป็นมิวเซียมวันนี้ครับก็ที่เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับเลยจัดงานวันนี้ในธีมของงานวัดโดยที่เรามองว่างานวัดเนี่ยมันมีชิ้นส่วนทางด้านวัฒนธรรมเยอะแยะมากมายเลยให้เราเอามาเก็บเกี่ยวแล้วก็ใช้สร้างแรงบันดาลใจต่อยอดอาจจะเป็น เช่นการแต่งตัวหรือว่าภูมิทัศน์ต่างๆตรงนี้ครับและอีกส่วนหนึ่งที่จะขาดไม่ได้ก็คือ ส่วนหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือเรื่องธรรมะครับอาจารย์นี้ก็เลย อยากจะนี่ผมไม่รู้ว่าจะถามยังไงดีแต่ว่าเพราะอาจารย์ก็เผยแผ่ธรรมะ เป็นประจำอยู่แล้วนี้มันจะเป็นไปได้ไหมว่าเราจะ เรามองงานวัดแล้วที่จะสะท้อนธรรมะกลับมาน่าจะเป็นประมาณนี้อาจารย์
ได้มันแล้วแต่เราจะจั่วหัวขึ้นมาให้อาจารย์ ถ้าเราจั่วหัวคำถามขึ้นมาให้อาจารย์ตรงนั้นก็เดี๋ยวอาจารย์ส่งให้ได้ไม่เป็นไร คำถามก็เราเตรียมมาแล้วใช่ไหม
นอนกินงูเป็น นอนกินเป็นงูไหมครับ เราเคยนอนกินหรือยังล่ะแล้วเราเป็นงูแล้วไหมถ้ายังมานั่งพิมพ์อยู่แสดงว่าไม่ใช่งูแสดงว่ามีขา
จะสะดวกไหมครับ ก็อาจจะให้ช่วยอาจารย์ช่วยสรุปว่าจริงๆแล้วงานวัดมันมีหน้าที่ยังไงใน นะครับแล้วก็อาจจะเป็นเรื่อง
ไปเจออาจารย์ที่เดอะมอลล์บางแคมายินดีด้วยนะครับ
แต่ถ้าอาจารย์พูดในมุมที่มันดูแล
เซ็นทรัลปิ่นเกล้ายังไม่มีนะอย่าเพิ่งถามเลย
ไม่เป็นไรนะ
ผมแนะนำว่าถ้าจะขอว่าอาจารย์ไปที่ไหนบ้างนะครับก็ ผมแนะนำว่า
ประโยชน์อะไรเงี้ย
ให้รอดูใน Facebook นะฮะ
ลองดู
ลองจับดูได้
พี่ยืม
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรผม
พี่ยืมมาไหม
พี่มีหลายอันเลย
พี่
อาจารย์มีเป็นถุงเลย
อ๋อ
เราอะเชื่อเรื่องทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนี้เราก็เลยทำบุญ และแอบหวังผล
เมื่อกี้ผมไปถามเจ้าหน้าที่มาแล้วนะว่ามาที่มิวเซียมสยาม
มิวเซียมสยาม
ถ้าอย่างเงี้ยตอนเนี้ยที่มิวเซียมสยามเนี่ยเขาจัดนิทรรศการนะก็สามารถเข้าฟรีเดินชมฟรีขึ้นไปเดินเมื่อกี้ที่พาเดินดูเนี่ยไปฟรีนะครับผม แล้วก็แต่ถ้าเป็นนอกเทศกาลเป็นวันธรรมดาเป็นวันทั่วๆไปนะครับที่เขาไม่ได้จัดนิทรรศการนะ ก็คนผู้สูงวัยนะครับผู้สูงวัยก็น่าก็เข้าฟรีนะครับส่วน บุคคลทั่วไปไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนต่างประเทศ100 บาทนะครับต่อคนนะฮะถูกมากๆนะข้างบนแบบสวยมากอะเอาจริงๆทุกคน แอดมินขอถามหน่อยที่อาจารย์อัดรายการเจอคุณรัศมีแข รัศมีแขรายการอะไรคะรอดู รายการพี่หนุ่มแหม่มจ้าแต่ว่าไม่ได้อัดรายการกับพี่รัศมีแขนะ รายการนั้นน่ะเป็นรายการของพี่หนุ่มแหม่มเขามันชื่อรายการอะไรวะรายการกับของพี่หนุ่มแหม่มนี่รายการอะไรนะ
กาแฟพี่อยู่ไหนวะ
กาแฟพี่เหรอ
ที่รถเหรอเอาปะเอาแจกแล้ว
อยู่ที่รถพี่ นี่ครับอยู่ในกระเป๋าพี่หมี โอเคกลับมาที่
โต๊ะหนูแม่ม
พี่รายการโต๊ะหนุ่มแหม่มนะครับรายการโต๊ะหนุ่มแหม่มนะ โอ้มีคนตอบให้ด้วยขอบคุณครับ ฟังจากเสียงแอดแหลมน่าจะร้องเพลงพอโอ้ย ผมนี่ร้องเสียงเหมือนควายออกลูกนะฮะ โอ้ยโอ้ย
มี FC มาขอลายเซ็นอาจารย์
อะไร อ๋อเดี๋ยวรอเนาะเดี๋ยวรออาจารย์คุยธุระเสร็จแล้วไอ้นี่นะครับ รอก่อนคุยธุระอยู่
นี่ไง
อ๋อเอาเลย
อาจารย์เรียกไม่ใช่
อ๋ออาจารย์เรียก ต้องขออภัยด้วยนะครับ เอามีคนขำ อาจารย์ไปสองรอบไปสองรอบแล้วครับขอดูหน้าแอดมินหน่อยนี่แอดมินปัดนะครับแอดมินปัดนี่สุดหล่อของเราช่างกล้องนี่ น้องเอ็มนะครับช่างกล้องมืออาชีพของเรานะฮะ อยากดูหน้าแอดมินนั่นไงแอดมิน2คนแล้ว พรุ่งนี้ชลบุรีกี่โมงพรุ่งนี้ชลบุรีกี่โมง10ไม่9ก็10เฮ้ย นับก่อนน่าจะประมาณ10โมงนะครับ9โมงถึง10โมงนะ นี่น้องเอ็ม สุดหล่อของเรา อาจารย์เสื้อแท้หรือเปล่าเสื้อแท้ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่แอดมินแอดมินอะไรล่ะ เราอยู่กันที่มิวเซียมสยามนะทุกคนมิวเซียมสยามมาได้โดยการที่ลงจากรถ MRT รถไฟฟ้า MRT นะครับสนามชัยนะแล้วก็ตอนเนี้ยเขามีเทศกาล Night at the Museum นะครับชื่อเหมือนหนังอะแหละ Night at the Museum ตอนนี้เนี่ยเขามี อะไรวะ เขามีงานนิทรรศการ Night at the Museum เนี่ยทุกคนสามารถเข้ามาร่วมงานได้ฟรีด้านล่างเนี่ยก็จะมีงานวัดนะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูงานวัดนะแล้วก็ด้านบนเนี่ยด้านในตึกเนี่ยก็จะมี อะไรอ่ะมันจะมีพิพิธภัณฑ์เนี่ยตอนนี้เราเข้าฟรีแต่ถ้าเป็นวันอื่นที่ไม่ใช่นิทรรศการ Night at the Museum เนี่ย ก็เขาจะคิดค่าตั๋วเนี่ยคนละ100นะครับแต่ถ้าเป็นผู้สูงวัยนะครับผู้สูงวัยเนี่ยก็น่าจะ60ขึ้นเนาะ ก็ เข้าฟรีนะครับผู้สูงวัยนะเข้าฟรีนะครับ
พรุ่งนี้10 โมงถึงเที่ยงนะ
พรุ่งนี้10โมงถึงเที่ยงเจอกันนะครับที่
เทศบาลเจ้าพระยาสุรศักดิ์ชลบุรี
ไหน เทศบาลเจ้าพระยาสุรศักดิ์นะฮะ ที่ไปมาเมื่อวีคที่แล้วนั่นแหละ <laughs> รอบนี้ไปอีกรอบหนึ่งนะครับ
ไปอีกรอบ
แอดมินก็มีคนไหนครับที่มาปั่นอาจารย์อะไรอะ ใจเย็นๆค่อยๆพิมพ์วันธรรมดาไม่ได้เข้าฟรีนะถ้าเป็นคนธรรมดาที่ไม่ใช่ผู้สูงอายุนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนต่างประเทศ100 บาทนะครับต่อ1ตั๋ว อาจารย์หลายรอบอาจารย์เหนื่อยไหมอาจารย์เหนื่อยนะแต่ว่าอาจารย์ก็สู้นะครับแอดหมีครับคนไหนครับพี่หมีไม่อยู่นะครับเดี๋ยวพี่หมีมาเดี๋ยวเปิดกล้องให้ดูแพนกล้องไป น้องอาจารย์มาไหม พี่น้ำตาน่าจะมานะเฮ้ยน่าจะไม่มามั้งไม่รู้เหมือนกัน
ไม่น่ามานะครับ
เพราะเขาก็เหนื่อยเขาก็ต้องไปพักผ่อนพรุ่งนี้วันจันทร์ด้วยต้องทำงาน นะครับ ขอบคุณสำหรับกำลังใจให้อาจารย์นะ อาจารย์เหนื่อยไหมอาจารย์เหนื่อยนะครับ
มีเวลากินอยู่
ครับ
ยังขึ้นมานั่งกินวันนี้ก็ได้เอาเก้าอี้มานั่ง
นั่งเลย ชาแวบ
แล้วกระเป๋าลงวางกับพื้นเลยนี่มานั่งกินข้าวกันเอ้ยนี่ยาดมไทยเนี่ย
น่าจะยาดมอาจารย์นะครับใหญ่ขนาดนี้
This is a O
ยาดมนะครับทุกคนเอามาให้อาจารย์นะครับ
นี่ไม่ใช่ยาดมยาดม
โอ้ยาดม
อ๋อข้างในมี
ไทย ใครให้มาวะเมื่อกี้อาจารย์มันไม่เห็นเขาอ่ะใครอ่ะ อ๋อเราเหรออ๋อขอบคุณมากเลย
นี่พี่คนนี้เอายาดมมาให้
อ๋อ จัดงานนี้เหรออ๋อ
อ๋อ
พัฒนา แล้วคนเชิญอาจารย์เหรอ
นี่พี่เขาเป็นคนที่เป็นเจ้าของเป็นคนติดต่อให้อาจารย์มานะครับที่นี่
อ๋อ ติดต่อเหรอ นี้
นะฮะ
อ๋อ
ที่มิวเซียมสยามนะทุกคน
เราไม่ได้จ้างอาจารย์เราไม่ได้เชิญอาจารย์มาอีกทีนึงจะจ้างอาจารย์แล้วนะ โอ้เราเอง
อ้าวนี่พี่หมี
โอ้เราประมาณ
นึกว่าพี่ไม่มา หาที่จอดยากใช่ป่ะ
เอา <laughs> หายากนะ
ตายแล้วเนี่ย
ที่จอดนะครับอันนี้แฟนมีตเหรอครับไม่ใช่แฟนมีตนะเดี๋ยวอาจารย์มีบรรยายตอนทุ่มหนึ่งนะครับทุกคนเดี๋ยวแอดมินก็จะกินข้าวเย็นกันนะครับ ส่วนผมเดี๋ยวผมว่าจะพาทุกคนไปเดินดูรอบๆสัก10 นาที
ใช่ครับใช่ครับอาจารย์เหนื่อยแล้วมันเป็นงานดึกด้วยก็เลยถามอาจารย์ก่อนว่าไหวไหมอาจารย์บอกว่าพอ
อ๋อเมื่อกี้
เดี๋ยวกินก่อนเลยครับผม เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเดินชมงานอยากไปไหมอ่ะหรือไม่อยากไป พี่โทไม่ได้มานะครับพี่โทฝากขนมมาแจกทุกคนด้วยนะ ไม่ต้องห่วงเลยมีขนมกินกันนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาต
ไปเที่ยวกับเรา
เดี๋ยวเวลาเลิกก็คงจะมีคนได้ยินก็คงจะเข้ามาฟังอยู่แล้ว เดินผ่านไปผ่านมา เดี๋ยวคงจะเข้ามา
กินข้าวกันเลย นี่แอดมินเลิฟอันนี้
เอาถึงที่
แอดมินน้องบิ๊กนะครับน้องบิ๊กนะแล้วก็นี่พี่หมีของเรานะครับ
บางแค
คนที่ ช่วยอาจารย์ทุกเรื่องทุกอย่างเลยนะฮะ
มานี่
พี่หมีของเรานะ
อะไรจบ
แต่ก็เห็นมีคนติดต่อมาทางเพจนะคะว่าจะมา
อ๋อ
แฟนคลับ
ทุกคน
มีหลายคนอยู่แหละคิดว่าน่าจะมาอยู่เพราะหลายคนอาจจะรู้จากปากทางเข้าแล้ว มารอ กินเลยกินเลย รีบกินรีบกิน กี่โมงแล้ว
ตอนนี้
เหลืออีก10 นาที1 ทุ่ม
จะทันเหรอเนี่ย ทัน ไม่ทัน
เดี๋ยวได้เดี๋ยวนะน้องใหม่ บอกพี่จับพี่รันคิวหน่อย รันบอกรันนี่
อาจารย์ครับ มีน้องคนหนึ่งได้ไลฟ์ อาจารย์อยากได้พวงมาลัยเนี่ยจัดเต็มมาเลย
โอ้จะมาคล้องกระโถนเหรอ มันคล้องไม่ได้ละสิ
อันนี้มันเล็กไปอ่ะอาจารย์
บูชา
ใหญ่เท่าหน้า ใหญ่เท่าหน้าพี่หมีแล้ว
บูชา ระวังได้แบบนี้ครับอาจารย์
วางปากกระโถนนะ
ก็สวยดีเหมือนกันนะอาจารย์
เออดีมันเหมาะกับไทยดีไงเข้ากับพิพิธภัณฑ์เมื่อกี้ที่ไปเดินดูมาไง นี่ต้องเอากระโถนอาจารย์ไว้ในพิพิธภัณฑ์บ้างนะเนี่ย
ได้ครับถ่ายคู่เนาะถ่ายคู่เนาะ
กำลังเป็นกระแส นะ
อืม
เอากระโถนไปวางในพิพิธภัณฑ์บ้างเขายังมีศาลพระภูมิมันต้องมีกระโถนบ้างเนี่ย
ค่ะ
เมื่อกี้มีหมดเลยทั้งศาลพระภูมิทั้งเสาทั้ง
เออ
ไปรูปไหมคะพี่
ต้นกล้วย
นี่ขนาด ดัง ดังนี่5 งวดติดนะกระโถนเนี่ย
อุ้ย
หนึ่งสอง
ได้นะคะ
หนึ่งสองได้ครับหนึ่งสอง
1 ทุ่มนะอาจารย์มีบรรยาย1 ทุ่มนะทุกคน1 ทุ่มนะฮะ
ถ้ามีกระโถนนี่จะเจ๋งกว่านี้เยอะเลย
มาทีเดียวเลยมาทีมงานทีมงานทีเดียวเลย
เดี๋ยว นี่ค่ะเดี๋ยวของอาจารย์ได้มาเจออาจารย์
ถือได้เลยถือได้เลย
จับกัน
หนึ่งสองสามครับ
นี่ผมขอด้วยได้ไหมครับ
คนนี้ก็ FC
ไม่เป็นพาโล ได้
นะคะ ข้างในไหมคะ
เชิญครับ
วันนี้หนาวแล้วแอดหนาวไหม ก็อากาศเย็นๆนะฮะอากาศเย็นๆนะ อ้าวอย่าเพิ่งให้ผมไป มาลัยกระโถนนะฮะนี่มาลัยกระโถน เดี๋ยวค่อยพาไปดูบรรยากาศข้างนอกไปกินข้าวก่อนดีกว่า
เรายกเก้าอี้ไปยัง เรียบร้อย ยกเก้าอี้มา
ยอดเท่าไหร่แล้วนะ
3,800 3,900อ้าวตกเฉย
4,000แล้ว
แหลมเอาเตรียมไลฟ์สดเลยก็ได้
ครับ
เอานี่ก่อน
แล้วเดี๋ยวข้าวกินตอนที่อาจารย์บรรยาย
ก็เดี๋ยวมันใกล้แล้วอาจารย์ เดี๋ยวอาจารย์พอขึ้นค่อยกินก็ได้
ได้
จริงไปนั่งกินอะไรก็ได้เสียสละ
เดี๋ยวผมไปนั่งกิน
ใช่ไหมครับได้ไหมครับ
ได้
ได้
ก็กินหลังกล้องนั่นแหละ
ครับอาจารย์ กระโถนทำแบบนี้จริงๆใช่ไหมครับอาจารย์
ระวังนี่แหละก็เขาบอกเขามีนี่
ครับ
เขายังมีความเชื่อเลยอันนี้ก็เอาบ้าง
เอาบ้าง
เอาบ้าง
ผมเรียนแบบเขาเนาะ ไม่มีแล้ว
ดราม่าแบบตีปาก
ต้องไปนี้เท่านั้นแหละค่ะ
ต้องไปนี้ มันมีใบวิระวัง
มีน้ำพริกได้นะคะเมื่อกี้อ่ะ อะไรนะบัลลังก์ยังมีจำลองอันนี้จะกดอาจารย์จำลอง
นี่
นี่
เดี๋ยวตอน
บ้านอาจารย์มีเยอะนะครับ
ท่านขึ้นพูดจะให้สัญญา ตอน talk กันนะคะอยากได้น้ำเปล่าอ่ะ
ได้แล้วแต่เลย
เดี๋ยวเตรียมน้ำเปล่าไว้ด้วยนะ ให้พี่เอที่เป็นคนเสวนา
ถ้าจะเอาบอกนะจะส่งมาให้ นะ จัดแสดงก็เจอ โปรเจกต์การแสดงนะเพราะตอนนี้กระโถนดังมาก มันจะเป็นความเชื่อที่แบบว่าไป กระแทกกับความเชื่อที่มีอยู่ในพิพิธภัณฑ์ทั้งหมด เพราะกระโถนกระแทกของพวกนี้หมดแล้ว
เดี๋ยวพี่
ขออนุญาตเซลฟี่คุณหมีนะคะ
ได้
แต่ว่าไม่หิวนะว่าผมฟาดหมดกล่องเลย ตอนแรกผมไม่หิวอ่ะ สองกล่องเลย หิวอ่ะสองกล่องเลย
อาจารย์มันบอกไม่หิว
มันบอกไม่หิว
ถามกินบอกหิวไหมบอกไม่หิว
มึงกินหรือมึงดูดวะเนี่ย
ไดโอ
คนอื่นกินกล่องนึงยังไม่หมดกินสองกล่องรวดเดียวนะ มหัศจรรย์แท้
ก็ไอ้นี่ไงอาจารย์เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่า ถ่อมตัวหน่อย
ไว้มากเลย
ถ่อมตัวไงวะ ไม่หิวนะอะไรอย่างเงี้ย
ดีแล้วกินเยอะๆกินเปล่ากินไหม
ถ้ากินอีกก็ต้องของพี่แล้วทีนี้ถ้ากินอีกก็ต้องของพี่แล้วเนี่ย
เอาของป่าไหม
โอเคชาร์จแบตก่อน เดี๋ยวเสียบไมค์ก่อน
เอายากกระโถนส่งให้อาจารย์เลยใช่ไหม
เอาส่งครับแล้วเขาจะเข้ามาอยู่เขาขอคิวเข้ามาอยู่ ให้มาวันเดียวเลยไหม
มาวันนั้นเลย23
ได้เลย
เต็มตู้อ่ะ ก็จะเป็น4 โมงถึง4 โมงครึ่งแล้วใช่ไหม
ใช่เพราะว่าจะต้องเลทดีเข้ามาใหม่เลย
แล้วเดี๋ยวถือข้าวให้
ผมนัด23 4 โมงทุกคนเลยนะครับอาจารย์
ได้หมดแล้วเนาะ อาจารย์สามารถคลุมผ้าอย่างนี้ได้ใช่ไหม เหมือนอากาศข้างนอกเย็น
เดี๋ยวช่วยผม test เสียงหน่อยนะ เดี๋ยวผมช่วยผม test เสียงหน่อยนะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมกำลังต่อไมค์นะครับ
ได้นะนี่ของพี่นะเก็บก่อน มาเอา
ฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทุกคนได้ยินเสียงไหมฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7 8 9 10